ภูเก็ตค่ะก็เกิดจากฝนตกหนักเหมือนกันคุณออนนี่นะคะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมคะในช่วงเวลา
อืม
8 นาฬิกานะคะทางกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดภูเก็ตค่ะเขามีการรายงานสถานการณ์นะคะฝนตกนะคะโดยทางกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะคะมีการประสานงานกับทางศูนย์บัญชาการเหตุการณ์อำเภอ
ค่ะ อืม
แล้วก็ศูนย์ปฏิบัติการฉุกเฉินท้องถิ่นนะคะทุกแห่งเลยนะคะรายงานสถานการณ์ตั้งแต่ช่วง 6 โมงเช้าฝนตกลงมาอย่างหนักในพื้นที่ของภูเก็ตค่ะแล้วก็ทำให้มีปริมาณน้ำฝนก็บอกว่าสะสมนะคะ วัดปริมาณน้ำฝนสะสม 24 ชั่วโมงได้ถึงช่วง7
ค่ะ
โมงเช้านะคะที่
อืม
สถานีเทศบาลตำบลราไวย์นะคะจังหวัดภูเก็ต ได้ 129.00 มิลลิเมตรค่ะนะคะแล้วก็ที่สถานีเขื่อนบางวาดนะคะจังหวัดภูเก็ตวัดปริมาณน้ำฝนได้
ค่ะ อืม
38.60 มิลลิเมตรด้วยนะคะ
อืม
รวมถึงที่สถานีบ้านกะรนค่ะนะคะก็วัดได้ 33.00 มิลลิเมตรนะคะแล้วก็มีพื้นที่ที่น้ำท่วมนะคะแบบเป็นน้ำท่วมขังรอการระบายแล้วก็ในพื้นที่นะคะที่มีน้ำรอการระบายอยู่พื้นที่ของภูเก็ตนะคะหนึ่งเลยค่ะที่ทางลอดขาออกอุโมงค์โลตัส
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
นะคะแล้วก็อันนี้อยู่ในพื้นที่ของเขตอำเภอเมืองนะคะและอีกหนึ่งจุดนะคะซอยพะเนียงนะคะที่จะเข้าไปทางร้านสะดวกซื้อ
อืม ค่ะ
7-Eleven นะคะก็ท่วมเหมือนกันนะคะและ3ก็คือเส้นทางของเส้น3กองนะคะโอ้อันนี้ก็ท่วมนะคะและ4ค่ะคือ3แยกในห่านนะคะโอ้นะคะอันนี้ก็ท่วมคุณ
อืม ค่ะ ท่วมสิ
โอ้ที่ตัดกับทางฝั่งของราไวย์อะค่ะแล้วก็อีกหนึ่งเส้นทางสุดท้ายหลังห้างเซ็นทรัลภูเก็ตนะคะโรงเรียนนานาชาติตรงจุดนี้ท่วมนะคะ
ค่ะ นี่แหละถึงได้พูดกันอยู่ตลอดเลยเรื่องของฟ้าฝนเนี่ยนะคะ
ค่ะ แล้วก็ส่วนที่อำเภอถลางอันนี้สถานการณ์กลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้วนะคะส่วนที่อำเภอกระทู้ค่ะนะคะอันนี้ท่วมอีก6จุดนะคะก็จะเป็นหน้าวัดนะคะมีที่แยกนะคะแล้วก็
อืม
หน้าโรงเรียนขจรเกียรตินะคะที่ตลาดมาลินป่าตองค่ะแล้วก็ที่วงเวียนไข่มุกอันดามันนะคะคุณนะคะก็ท่วมอยู่นะคะซึ่งสำหรับท่านใดที่
ค่ะ อืม
ใช้เส้นทางนะคะอาจจะยังไม่ทราบข้อมูลนะต้องฟังสวพ91เราเลยนะคะหรือว่าติดตามช่องทางในพื้นที่เขาก็ได้นะก็จะมีการประชาสัมพันธ์แบบเรื่อยๆอยู่แล้วเนาะนะคะซึ่งตอนนี้ทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
เขาก็มีการเตรียมความพร้อมนะคะในการอำนวยความสะดวกแล้วก็นี่ จัดการในเรื่องของการตรวจสอบเส้นทางน้ำไหลค่ะนะคะไม่ให้มันมีปัญหาในเรื่องของ
อืม ค่ะ
น้ำท่วมขังซ้ำซากนะคะ
นะอ
นะคะแล้วก็
ืม
ถ้าท่านใดพบเห็นนะคะในเรื่องของจุดที่น้ำท่วมนะคะรอการระบายหรือว่าจะแจ้งปัญหาอะไรเพิ่มเติมก็ติดต่อเข้าไปในพื้นที่ได้เลยนะคะ